สวัสดีครับ สวัสดีตอน 2 ทุ่มนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับ มาใส่หนูนะครับ ใส่กับหนูไว้ประมาณเจ็ดหลัง <laughs> ใส่ไว้บ่เยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้บ่ได้ตั้งใจ๋เนาะ มาใส่นะครับ เอางัวนะครับ เอางัวมามัดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หันอันเปิ้นหมายไว้ เป๋นหมาย เป๋นหมายนะครับ เปิ้นมาใส่หนู แสดงว่ามันมีหนูนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่หมายแรกเลย นี่ครับ หมายกระดาษ ฮะ เลยปิ๊กบ้านนะครับ เพราะค่ำนะครับ ปิ๊กบ้านไปเอาอันกับเหล็กนะครับ มาใส่ <laughs> เผื่อ อิ่มเลยครับ เผื่อว่าหมายเก่าเปิ้น แล้วมันจะเยียะหื้อเฮามีแต้มพ่องก่ออี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปใส่แล้วเนาะ หนูนะครับ นี่ครับ หมายเก่าเปิ้น <laughs> หมายใหม่เฮา <laughs> ตึงเหมือนเดิม นะฮะ เดินไปตางใดก็ตึงมีหมายนะครับ นี่ นี่หมายเก่าเปิ้นนี่ <laughs> แต่เฮาบ่ลาบนะครับ หมายเก่าเปิ้นก็บ่เป๋นหยังนะครับ เปิ้นก็ใส่ได้ เฮาก็ต้องใส่ได้พ่องนะครับ นี่หมายใหม่เฮา <laughs> ลองผ่อนะครับ ถ้ามันมีตั๋วก็ดีไปนะครับ ถ้าเปิ้นเอาไปเสี้ยงแล้วก็บ่เป๋นหยังนะครับ เพราะว่าใส่บ่ใจ้นักครับ ใส่ประมาณหกเจ็ดหลังบ่ดายนะครับ เติมน้ำหอมให้หน่อย ใส่ไปตรงนี้นะครับ สาม นี่ฮะ หั้น หมายหั้นก็มีนะฮะ หมายเก่าเปิ้นนะ <laughs> มีหมดทุกตี้นะครับ แต่เราบ่ยั้น เราใส่เอาม่วนเอางัน อันนี้กับหายครับ กับหาย กับหาย ลากมา นักตะกึก นักตะกึก เอ้า ยังบ่ต๋ายเตี้ย ได้ครับนี่นะ นี่นะ ได้ครับนี่นะ นี่ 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 ว่าแล้วนะครับ หมายเก่าไผกระจ่างนะครับนี่นะ ดู มาแล้วครับผม แต้มแรกนี่ครับ แต้มแรก หลังตี้ 5 ครับ ใส่ไว้เจ็ดหลังนะครับนี่นะ หลังตี้ 5 มาแล้วครับ นี่หลังแรก หลังแรก เอ้ย ไม่ใช่ ตั๋วแรกแหกหมานมาแล้วครับผม ก่ำลังมาตะกี้นี่กั๋นนี่เนาะ ยังบ่ตันต๋ายเลยนะครับนี่ ใหม่ๆ สดๆ เลยครับผม เรียบร้อยนะครับผม แต้มแรกแหกหมานนะครับ แต้มแรกแหกหมานนะครับ ใส่ไปแล้วหกเลยนะครับ เดิมหลัง <laughs> นี่ครับ หมาย นี่ หมายเก่าเปิ้นนะครับ เก่าเปิ้นก็บ่เป๋นหยังนะครับ ถ้ามันจะหมาน มันตึงหมานนะครับเนาะ มันจะไปลบ เรียบร้อยนะครับผม แต้มแรกแหกหมานนะครับ แต้มแรกแหกหมานนะครับ นี่ผมใส่ติดๆ กั๋นนี่นะครับ มันเป๋นจ่องนี่ครับ ใส่เจ็ดหลัง มาละหนึ่งหลัง <laughs> ใส่ไปแล้วหกเลยนะครับ เดิมหลัง <laughs> นี่ครับ หมาย นี่ หมายเก่าเปิ้นนะครับ เก่าเปิ้นก็บ่เป๋นหยังนะครับ ถ้ามันจะหมาน มันตึงหมานนะครับเนาะ ใส่กี่หลัง ถ้ามันจะได้ มันตึงได้นะครับเนาะ ถามว่า <laughs> ที่บ่ใค่มั่นใจ๋เต้าใดนะครับ มาหันนั้นโมงเปิ้นบ่ได้ ก็เลยมาใส่ละใส่ขว้างไว้ เอ้ย นะครับ โดนจ๋นได้นะครับ ใส่ละใส่ขว้างไว้นี่แหมหลัง หลังน้อยๆ อยู่อย่างเก่า อ๋อ มันจะได้ เอาละครับผม เรียบร้อยไปครับ ช่วงนี้ 2 ทุ่ม เดี๋ยวบึดสัก 3-4 ทุ่มจะมาใจ๊แหมรอบนะครับ มันใก้บ้านเนาะ ใจ๊หลายๆ รอบก็ได้ <laughs> ใส่ไว้เจ็ดหลัง ได้มาหนึ่งแต้ม หมานอย่างเก่าครับ หมานอย่างเก่า โอเคครับ ขอบคุณครับ